วัดบางแก้ว ตำบลท่านางงามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก ถิ่นกำเนิดแก้วสุนัขบางแก้วนะครับที่ท่าน ชื่นชอบกันอยู่ ครับท่านผู้ชมวันนี้ ช่องนาคบัว เพื่อคนบางระกำ มีเจตนารมณ์ก็คือ จะบันทึกความเป็นบางระกำอาชีพ ศิลปวัฒนธรรม หรือว่า ประวัติศาสตร์บางระกำแต่ละหมู่แต่ละตำบล นะครับ ก็ช่องนาคบัวก็จะไปถ่ายทำและบันทึกไว้เพื่อให้ลูกหลานเข้ามาศึกษาในวันข้างหน้า วันนี้ทางช่องนาคบัวก็ พาท่านผู้ชมมารู้จักกับวัดบางแก้วหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า ถิ่นกำเนิดหมาบางแก้วแต่วันนี้เราจะมาคุยพาท่านมาดูศาลา วัดบางแก้วเขาบอก ศาลาเนี่ยเป็นศาลาไม้เก่าเป็นศาลาไม้สักทั้งหลังเลย ก็ ครับก็ท่านเจ้าวาดก็จะพา ท่านผู้ชมไปดูว่าศาลาที่เขา เรื่องลือว่ามีแห่งเดียวในอำเภอบางระกำที่หลงเหลืออยู่ แต่จริงๆที่อื่นก็มีแต่เขาลือเขาเปลี่ยนแปลงเป็นศาลาปูนศาลา ใหม่หมดแล้วตอนตอนนี้ศาลาที่วัดบางแก้วเนี่ยยังเป็นศาลาไม้ดั้งเดิมอยู่นะครับ ครับ นิมนต์อาราธนาท่านเจ้าวาดพาท่านผู้ชมไปดูดีกว่า ครับเชิญครับนิมนต์ครับ ครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนะฮะลง ครับตอนนี้ท่านเจ้าวาด พา ท่านผู้ชมและช่องนาคบัว ไปที่ ศาลาไม้เก่านะครับ ที่ท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นี่คือ หอระฆัง นะครับตอนนี้ เราอยู่ ในบริเวณ วัดบางแก้วซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดหมาบางแก้ว โดย ท่านหลวงปู่อะไรนะ หลวงปู่มากนะครับเกจิชื่อดังในอดีตของบางระกำนะครับเป็นนั้น เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มี พุทธคุณ อย่างที่ ชาวบ้านเขาเลื่องลือกันมานานนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะให้ท่านเจ้าวาด ได้กล่าวถึง ประวัติความเป็นมาของหลวงปู่บ้างนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาถ่ายทำที่หลังอีกทีหนึ่ง ครับวันนี้เราถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ ได้ ดูศาลากังด้าวเดินครับนี่ครับ ฮะ ที่เห็นอยู่นี่ ด้านหน้า ของท่านผู้ชมหน้าในจอนี่คือศาลาเก่านะครับหลัง หลังคาช่อฟ้าใบละกา นี่ฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูไม้เขาบอกไม้สัก แผ่นใหญ่ๆท่อนใหญ่ๆเลยครับท่านผู้ชม สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ไม้สักทั้งหลัง
อ๋อไม้สักทั้งหลังเลย
ทั้งหลังเลยทั้งเสาทั้งพื้นทั้งอะไรสักทั้งหลังใช่
หาดูยากผมก็ <laughs> ครับนี่ครับท่านผู้ชมเนี่ยพื้นไม้ พื้นไม้นี่ดั้งเดิมไม้ไม้สักใช่ไหมฮะ โอ้โหแผ่นใหญ่นี่สิบสิบสิบสองนิ้วสิบห้านิ้ว นะครับ นี่นี่สร้างมาประมาณ กี่ปีครับเจ้าวาดครับ โอ้โห เกือบเกือบจะร้อยปีแล้วนะเนี่ย ฮะ ร้อยกว่าเหรอ ลองลอง ร้อยกว่า
กระเบื้องกระเบื้องอยู่ใต้ถุนมั้งเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูกระเบื้องทีหลัง
เอ๊ะใต้ถุนหรือ
เรา เราจะเก็บรักษาตรงนี้ไปอีกสักเท่าไหร่ครับเนี่ย จนกว่าจะจะคงสภาพอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ถ้าถ้าเป็นอะไรก็คงจะอย่างนี้แหละ
เราก็จะดูแลอย่างนี้ไปกันเรื่อยใช่ไหมครับ
ดูแลก็อยู่อย่างนี้ไปแหละ
โอ้โหท่านผู้ชมนี่ครับ ดูเขาเรียกไม้อะไรเนี่ยตัวเนี้ย
ไม้สักข้างหลังนะจ๊ะ
อ่าอ่าไอไอไอตัวเนี่ยตัวรอดไอ้นี่แปร
รอดไหมเนี่ยสักทั้งหมดเลย
อ๋อคานนะนี่ที่คานเนาะ
หมดสักหมดข้างหลัง นาคารเนี่ยไอตัว
โอ้โหไม้สักทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะ
สักข้างหลัง
นะครับ มีชื่อผู้สร้างด้วยนะครับ นายน้อยนาง อะไรนะยุยุพิน นะครับเนี่ยฮะ ศาลาเก่าดั้งเดิม ไม้ สักทั้งหลังเลยครับไม้แปรไม้ระแนงอะไรนี่ฮะ ที่ที่ระแนงเกาะกระเบื้องเนาะอย่างเงี้ยเนาะ ระแนงไว้เกาะกระเบื้องกระเบื้องเกาะหัวหัวกระเบื้องเกาะก็เป็นไม้สักทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม ครับ นี่เป็นภาพ บ้านบางแก้วยุคพศสองพันห้าร้อยสิบสอง สิบสามนะครับเป็นภาพภาพนิ่งเป็นภาพเก่าขาวดำที่สายถ่ายไว้ นี่คือคลองบางแก้ว
เมื่อก่อนของแก้วอยู่แพกัน
อ๋อคน
แพไปอย่างนี้หมด
คนบางแก้วนี่ไม่ได้ปลูกบ้านอยู่อยู่แต่แพอย่างเดียว
เออเมื่อก่อนอยู่แพ
โอ้โหท่านผู้ชมนี่ครับ แพของบางแก้วสมัยก่อน
เนี่ยของเนี่ยของหน้าวัดนี่แหละเนี่ยเป็นอยู่แพกันก่อน
อ๋อ วัดวัดวัดว่าเป็นอย่างนี้ตลอด อันนี้อันนี้เป็น อันนี้เป็นภาพสี ก็ก็มุมเดียวกัน
เออมุมเดียวกัน
ของเดียวกัน ครับพี่น้องท่านผู้ชมนะฮะนี่นะ ให้ดูใกล้ๆเลย ลูกหลาน คนคนที่คนที่นั่งอยู่บนเรือนี่ยังอยู่ไหมครับ
อยู่จ้ะ
ยังอยู่เหรอ <laughs> อ่าเดี๋ยวฮะเดี๋ยว นะครับ แล้วตอนนี้ทางวัดจะหรือว่าจะ พัฒนาอะไรอยู่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็บอกบุญปณินี้ได้เลยแล้วก็บอก บอกหมายเลขบัญชีวัดแล้วเผื่อญาติโยมเขาดู YouTube เนี่ยนะท่านเจ้าวาดเขาก็จะได้โอนเงินเข้าบัญชีมาเลย
ตอนนี้ก็กำลังจะแบบ สร้างหลวงปู่ขึ้นมาใหม่หลวงปู่มา
พระอาจารย์โปรดมหาตโล
สาธโล
อ๋อส สวัสดีครับท่านพระอาจารย์โปรด
อาเจริญพรจ้ะ
ครับก็ตอนนี้กำลังสร้างอะไร
กำลังจะกำลังจะมีมติออกมาแล้วก็จะมีช่างมาพระเนี่ยเป็นช่างจะเป็นสร้างหลวงปู่มากขึ้นมาอีกหนึ่งองค์สร้างเนี่ยตรงนี้เนี่ยสร้างเนี่ย
ตรงไหนฮะ
ตรงซุ้มเนี่ยซุ้มหน้าทองเนี่ย
อ๋อ ตรงซุ้มที่เป็นเป็นเป็นแฝกอยู่ตรงนั้นนะนะ
เนี่ยที่ ที่เป็นแฝกอยู่เนี่ยจ้ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไปดูทีหลังจะ
จะสร้างหลวงปู่
จะตั้งสู่ให้องค์องค์ใหญ่
ปู่มากอ่า เกจิอาจารย์ดังที่นี่
หน้าตักหน้าตัก
หน้าตักสี่สี่เมตร
โอ้โห
สี่เมตร
ใหญ่มือมาเลยดิ
เออสี่โอ้ไม่ไม่สี่เมตรสองเมตร
สี่เมตรอะสี่เมตรต้องใหญ่
สองสองสองเมตรกว่า
สองเมตรนะ
เนี่ยช่างเนี่ยช่างปั้นเขามาอยู่เนี่ยเขาเป็นพระ
สี่ อ๋อหนึ่งช่องอ๋อช่างปั้นอยู่นี่
อ่า
ปั้นเป็นปูน
เป็นเป็นปูน
อ๋อแล้วก็เราก็จะหุ้มสำริดอีกทีหนึ่ง
แล้วแต่ทางเขาเขาจะหุ้มอะไรต่ออะไรแล้ว
ก็อยู่ที่ญาติโยมจะแล้วก็ทาง
แล้วก็จะ
ลูกศิษย์ลูกหา
ลูกศิษย์ลูกหา
ก็จะหาสำริดมาหุ้มหรือจะหุ้มทองจะหุ้มอะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
อ่าขั้นแรก ขั้นแรกเราก็จะต้อง ทำฐานก่อน
ครับ
ทำฐานก่อนตั้งตอกเสาเข็ม
ครับ
แล้วก็ทำ วางพานวางอะไรแล้วก็หล่อเป็นหลวงปู่แกขึ้นมาใหม่
ก็ฝากบอกบุญญาติญาติโยมที่ดูช่อง YouTube นาคบัวเพราะว่าช่อง YouTube นาคบัวเนี่ย สามารถดูได้ทั่วประเทศดูได้ทั่วโลกถ้าคนไทยไปอยู่
ขอขอเจริญเจริญพรนะโยมนะ
ครับ
ถ้าใครมีจิตศรัทธาก็เดี๋ยวจะส่งพระอาจารย์จะส่งหมายเลขบัญชีวัดไปให้
ครับ
ถ้ามีจิตศรัทธาก็จะมาทำบุญด้วยกันก็มาเขาจะสร้างหลวงปู่มากกันพระเกจิอาจารย์ดังที่บางแก้ว
โอนโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงมาเลย
อ่าโอนโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงมาเลยจ้ะ
บอกบุญไปเรื่อยๆ
อ่า ก็อย่าอย่าลืมกันนะญาติโยมทั้งหลายทั้งทั่วประเทศไทยอ่ะพูดง่ายๆเจอไปที่ไหนก็ เห็นหน้าหลวงปู่โดยมากหลวงปู่แกจะไปดังทางภาคใต้เยอะ หลวงปู่เนี่ยองค์เนี้ยนะ
อ๋อ หลวงปู่นี่เขาคนที่นี่เลยหรือเปล่า
คนที่นี่คนที่นี่เลยเนี่ยเนี่ยแก
อ๋อแต่ไป
แกแกจะไปปล่อยไป
มี ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ทางภาคใต้
มี แกมีของ เอ่อที่ว่าแกดังมากของของแก
หลวงปู่เนี่ยเขาเขาเป็นผู้สร้างไว้ใช่ไหม
หลวงปู่มาก เป็นผู้สร้างหลวงปู่อะ
สังลาศาลาหลังเนี่ยนะ
ศาลาหลังเนี้ย
หลวงปู่เป็นผู้สร้างนะครับท่านผู้ชมหลวงปู่มาก
เนี่ยศาลาหลังนี้เมื่อก่อนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้เครื่องเลื่อยกันนะใช้ใช้โยกใช้มือโยก
อ๋อ
ใช้เลื่อยเลื่อยอกเลื่อยอะไร
ใช้เลื่อยอกเลื่อยอกนะครับเลื่อยอก
อ่า อ่านี่แหละ
แล้วก็ดึงลังกันไปลังกันมา
ใช่
นะครับ ด้านด้านหลังนี่ก็เป็น
ด้านด้านหลังนี่ด้านหลังนี่ต่อต่อที่หลัง
ที่เก็บของ อ๋อต่อที่หลังเฉพาะตัวศาลานี่
ต่อต่อที่หลัง อ่าด้านด้านด้านข้างนู้นด้านนู้นแล้วต่อที่หลัง
อืม
ด้านนู้นหลังนู้นนู้นนู้น
พูด นะ
สีเขียวหลวงปู่ได้หลวงปู่ที่แกอยู่เนี่ย
อ๋อครับ
เนี่ยอยู่นี่
แล้วก็หลวงปู่เนี่ยท่าน ท่านมีวิทยาคม ด้านไหนที่ที่คนที่ลูกศิษย์ลูกหาให้ความ
แกเป็นเป็นเป็นคงกระพันแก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 เป็นทางคงกระพัน
อ๋อคงกระพันเมตตามหานิยม
คงกระพัน ไปตามมหาโยแกได้ทั้งนั้นเนี่ย
ครับ
ดังไปตามมหานิยม
มีชื่อเสียงมากเลยแล้ว
มีชื่อเสียง
แล้วที่ที่เขาบอกว่า ต้นกำเนิดของหมาบางแก้วเนี่ย
แล้วตัวกำหนดบางแก้วมาจากหลวงปู่เนี่ย
หลวงปู่ หลวงปู่เป็นผู้ริเริ่ม
เป็นคนที่เริ่ม
ผู้จุดกำเนิดตรงนี้มา
ตัวกำหนดกำเนิดตรงนี้ของที่หมาบางแก้วเกิดตรงนี้เมื่อก่อนนี่แกอยู่ตรงนี้เนี่ยหลังนี้นะอยู่ตรงนี้เนี่ย
จนจนหมาบางแก้วเนี่ยรู้ไปทั่วประเทศ
ทั่วประเทศไทย
ทั่วทั่วโลกเลยเดี๋ยวนี้ต่างประเทศก็เอาไปเลี้ยงกัน
ทั่วโลก อ่า
ก็
จ้า
ก็เริ่มเริ่ม <coughs> เริ่มทีก็หลวงพ่อหลวงปู่เขาเป็นคน เป็นคนเริ่มเริ่มยังไงเขาเริ่มยังไงเอาหมาหมานี่มันมายังไง
โอ้แกก็คนนี้ก็ อาตมายังมันยังไม่รู้นะเพราะว่ายัง
ฟังที่เขาเล่ามา
ยังเด็กยังเด็กมากเลยตอนนั้น
ครับที่เขาเล่ามา
ที่เขาเรามาเขาก็แบบ อืมเหมือนว่าไง
หมาวัดไปกินปลาตามคลองเจอหมาจิ้งจอกอะไรอย่างนี้ป่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้อย่างนี้ไม่อันนี้หมาเมื่อก่อนนี่เป็น แกเลี้ยงหมาอยู่ตัว
อ๋อ
ที่วัดเนี่ยนะ
หมาวัดมาเลี้ยงอยู่ตัวนึง
เมื่อก่อนเนี่ยเออ แล้วเมื่อก่อนแถวนี้เป็นป่าหมดเลย
ป่า
ป่าเป็นป่าทึบป่าล้างป่าอะไรหมดเลยนะป่าหมด
ป่าไม้สักไม้ประดู่ไม้แดงไม้อะไรทั่วไป
มันก็เป็นนั้นอ่ะเป็นเป็นป่าเป็น
ก็เป็นป่าทึบ
ป่าทึบเป็นไม้ ไม้ไผ่ไม้อะไรเนี่ยป่าเป็น
ครับครับ
นั่นหมดเลยตอนนี้หมาเป็นเป็นป่าเป็นหมาป่าก็มาทับกับหมาแกนี่
ครับ อ๋อ
มาทับกับหมานี่ที่เกิดที่ดังขึ้นมานี่ก็คือหมาที่หลวงปู่แกสร้างมาที่แกท่านมา
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นมันก็ออกลูกมา
ออกลูกหมาออกเต้าหมาก็แผ่ผ่าเมื่อก่อนนี่หมาหมาหลวงปู่แกเนี่ย
พอพอพอหมาหมาป่าหมาจิ้งจอกมาผสมกับหมาของหลวงพ่อหลวงปู่ก็ออกลูกมาเป็นพันหมาบางแก้วทุกวันนี้
หมาจิ้งจอกมามาผสมกับหมาของของหลวงปู่ ออกลูกมา เป็นพาหมาไปแก้วทุกวันที่ดังทั่วโลกนะ
จุดกำเนิดต้นกำเนิดเลยก็คือที่นี่
อ่าที่นี่เป็นจุดกำเนิดเลยที่นี่
ครับท่านผู้ชมนี่นะวันนี้เราพาท่านมาดูศาลาเก่าเรามาดูประวัติ <laughs> ประวัติความเป็นมาของหลวงปู่นะครับที่สร้าง
อ่า
จุดกำเนิดของหมาบางแก้วเป็นคนแรกนะครับแล้วก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเลื่องลือไปถึงภาคใต้ภาค
อ่าถูกหมาหมาบางแก้วอ่า เสียดัง อ่าแล้วทุกถ้าใครรู้ว่าเป็นหลวงปู่มากนี่เขาจะต้องมากันเลยเขาว่าโอ้หลวงปู่มาก
อีสานและภาคเหนือ
จัดงานจัดอะไรแล้วเป็นหลวงปู่นี่แกจะต้องมาแกเป็นศิษย์หลวงปู่นี่จะต้องมาหมด
ครับ ครับแล้วแล้ว มีมีอภินิหารที่ว่ามีเรื่องเล่ามีไหมที่ว่า สักเรื่องสองเรื่องที่เล่าที่ที่
ไอ้
ที่หลวงปู่
หนังสือประวัติมีไหม
ที่หลวงปู่เล่าที่เขาว่า อะไรมีโจรมีขโมยมาลักยิงคันสุนเขาว่ายิงเก่งยิงแม่นเรียกเรียกเรียกอะไรคันสุนเรียกอะไร
อ่าเมื่อก่อนแกเก่งไอ้ขันศูนย์
อ่านั่นแหละ
ขันศูนย์
ลองเล่าคร่าวๆหน่อยไม่ต้องเอาถึงนั่นแหละก็ บางที
เอ๊ะเอ๊ะ
อ่า ขโมยขโมยอยู่ตรงไหนไม่รู้ยิงแปลงคืนก็ว่า ไปโดนขโมยเลยทั้งๆที่ไม่ได้เห็นตัว
ก็ก็คงก็
อันนี้เป็นเป็นเรื่องเล่ามา
เข้ามาก็คงจะจริงอ่ะแต่แต่อาตมาไม่ได้ก็คงมีประวัตินะหนังสือก็ประวัติก็มีอยู่มีประวัติ
อ๋อมีประวัติด้วย
ทำขึ้นมาขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ
ที่ อาจารย์หนอมก็เก็บไว้มั่งประวัติอะ
พระอาจารย์พระครูถนอมนะท่านรองเจ้าคณะอำเภอนะ อ๋อ เดี๋ยวเรา นิมนต์อาจารย์โปรดตรงนี้นะครับ อ๋อก็ ต้องไปขอที่ท่านพระครู
ถามถามอาจารย์ถนอมบอกว่าประวัติบางแก้ว
ประวัติหลวงปู่
อ่าอาจารย์บอกว่า
ประวัติหลวงปู่
ประวัติประวัติหลวงปู่
ครับ แล้วแล้วตอนนี้ก็จะสร้าง
แล้วก็
วิหารหลวง
จะตั้งเป็นวิหารหลวงปู่
ก็อยากจะบอกบุญท่าน
เออ
ญาติโยมที่อยู่ ในเขตจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดทั่วไป
เออเออ
ในประเทศไทยรวมทั้งคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศ
เออ
ให้ ร่วมทำบุญโอนเข้าบัญชีวัดมาได้เลย
เออใช่
แล้วมีเบอร์โทรเจ้าอาวาส อาจารย์โปรดไหมสักสักสององค์สักสองเบอร์ก็ได้ เอาเอาเอาเบอร์เจ้าอาวาสก่อน เบอร์อาจารย์โปรดก่อนก็ได้ครับ อาจารย์โปรดนี่กี่พรรษาแล้วครับ
สามภาษา
โอ้โห อันนี้ก็สามพรรษาก็เยี่ยมแล้ว ตอนผมบวชผมก็บวชแค่สามปี เบอร์
ห้าแปด
เบอร์โทรอาจารย์โปรดนะครับศูนย์หกสามสาม
อ่า
ห้า
ห้าแปดสอง
ห้าแปดสอง
แปดแปดหนึ่ง
แปดแปดหนึ่งพระอาจารย์โปรดนะครับท่านผู้ท่านผู้ชมญาติโยมที่จะทำบุญกับทางวัดบางแก้วเดี๋ยวเบอร์ท่านเจ้าวาดเผอิญ จำไม่ได้ต้องดูในโทรศัพท์นะครับแต่บัญชีทางวัดเดี๋ยวเราทางช่องก็จะเอาเข้ามาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ฝากบอกบุญไปทางญาติโยมพี่น้อง ที่ดูช่อง YouTube นาคบัวนะครับเดี๋ยวอาจารย์โปรด อนุญาตพาไปตรงที่จะจะสร้าง
อ๋อได้
วิหารหลวงปู่มากอ่ะ
อ๋อได้จ้ะได้จ้ะ
ครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันนิมนต์ครับท่าน เจ้าวาดครับ มีพระจำวัดอยู่กี่องค์ครับเนี่ย
แต่
โอ้โหเยอะนะเนี่ย เป็นพระบวชใหม่หรือว่าพระเก่าแล้ว
สามสองสาม
ครับเดี๋ยวท่านท่านอาจารย์โปรดและเจ้าวาดท่านเจ้าวาดจะพาไป ครับนี่ครับที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยฮะ ที่จะสร้าง วิหาร ประดิษฐาน องค์หลวงปู่มากองค์ใหญ่นะครับ หน้าตักก็ประมาณ สองเมตรเหรอ
ประมาณสองสาม
ประมาณสองเมตร
นะ
ตรงนี้อ่ะ
เนี่ยแหละบริเวณเนี่ย
อ๋อ ก็
ที่จะสร้างหลวงปู่อะที่จะสร้างหลวงปู่เนี่ยขึ้นมาจุดนี้
แล้วเราเราสร้างอ่ะ หลังคาอะไรคุมให้ทันไหม
เออทำเป็นซุ้มทำเป็นก่อขึ้นมาทำเป็นหลังคาแต่
ทำเป็นโดมเขาเรียกโดมสมัยนี้ก็เรียกเป็นโดม
เออเหมือนโดมอะโดมทำเป็นโดม
โดมใหญ่ๆ
นะ
อ๋อ
แล้วก็ทำเป็นโดมอะอาจารย์นู่นก็ทำเป็นโดม
ครับ ถ้าทำเป็นโดมก็ดีก็จะ บังแดดบังลมแล้วก็จะได้ทำญาติโยมก็จะได้มา
อ่า
นั่งกราบสมาการแล้วก็ก็ จะมีกิจกรรมทำวิปัสสนา ในวิหารได้
ก็ได้ได้ก็ทำ
ครับครับ แล้วก็ด้วย กุฏิเก่าหลวงปู่กุฏิหลวงปู่
เนี่ยเนี่ยกุฏิหลวงปู่หลังนี้
นี่แหละครับถิ่นกำเนิดหมาบางแก้ว โดยท่านหลวงปู่มากนะครับเดี๋ยวผม พาท่านผู้ชมมาดู รูปไว้ นี่คือรูปหลวงปู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เนี่ยรูปหลวงปู่แก้วหลวงปู่มากนะครับหลวงปู่มาก ที่เป็นผู้ที่อ๋ออันนี้คือคือกุฏิหลวงชี
นะกุฏิหลวงปู่
ครับ
กุฏิหลวงปู่มาก
อ๋อ
นี่ไง อันนี้ก่อน ก่อนทลานะ
ก่อนศาลาก็ร้อยกว่าปีแล้วสิ
ตั้งร้อยกว่าปีได้หลัง
ตอนนี้มีมีมีพระจำพรรษาอยู่ในนี้ไหม
อ๋อเนี่ยพระนี่แกมาอยู่มาอยู่ก็อยู่พร้อมๆกันอันนี้เขามาอยู่ก่อนแล้ว
ทุกวันเนี้ย
เนี่ยทุกวันนี้มาอยู่นี่
ยังมีมีพระจำพรรษาอยู่ในนี้อยู่
มาอยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ
มาอยู่นี่
แล้วนั่นคือหอหอระฆังหรือหอกอง
อันนี้ทั้งทั้งระฆังทั้งกองเลยก็เหมือนกันระฆังทั้งกองดัง
นี่ก็หอดั้งเดิมเหมือนกัน
อันนี้ไม่ดังเดิมว่าตอนนี้มาปลูกใหม่
หอมาปลูกใหม่
อันนี้เมื่อก่อนนี้หลังไอ้ไอ้
อ๋อ
หอระฆังหอกองก็ต่ำๆอยู่ก็อย่างเงี้ย
ครับอาจารย์อาจารย์ขึ้นชี้ให้ผมดูหน่อยนะนี่ใหม่ทั้งหมดเลยยังไม่ได้แค่เปลี่ยนหลังคาอย่างเดียวใช่ไหม
นะเป็นหลังคาเนี่ยหลังคาหลังคา
เป็นกระเบื้องเล็กล้อเล็ก
เนี่ยหลังคา
กระเบื้องหรือสังกะสี
ไอ้ไอ้นี่เมื่อก่อนมันเป็นสังกะสีอะเดี๋ยวนี้เป็นกระเบื้องเลย
อ๋อ
เปลี่ยนใหม่เพราะว่า สังกะสีมันรื้อมามันก็ผุเอาเมื่อสังกะสีอย่างก่อนเมื่อก่อนสังกะสีบางๆอะ
ครับ นี่เป็นเป็นกุฏิเก่าดั้งเดิมนะครับท่านผู้ชม
นี่แหละของหลวงปู่แกเลยเนี่ย
ของหลวงปู่เลย
อ่า
จะเห็นเลยครับนี่นะประตูหน้าต่างเป็นเป็นทรงไม้โบราณครับ เป็นทรงไม้โบราณ
เป็นเฟียมเขาเรียกเฟียม
อ๋อเนี่ยนะ
นะเป็นเฟียมเป็นเป็นฝาฝาเฟียม
อ๋อ ครับนี่ครับ หาไม่ได้เลยครับบ้าน ไม้แบบเนี้ย
นี่
อายุร้อยกว่าปี
แล้วนี่หลังนึงหอหอสวดมนต์นี่ก็เป็นของหลวงปู่ที่สร้าง เนี่ยหลังนี้
อันนี้คือหอสวดมนต์
เนี่ยนี่ก็ไม้สักทั้งหลัง
อันนี้คือ
นี่นี่หอ
หอสมุนเก่า
หอสวดมนต์เนี่ยหอเก่าของเก่า
คู่คู่กับกุฏิมาเลย
คู่กับกุฏิมา
คู่กับศาลามาเลย
คู่กับเออคู่กับศาลามาเลย เออ
อ๋อ
หอระฆังนี่ใหม่
หอหอระฆัง
นี่ใหม่ทำใหม่
อันนี้เป็นหอระฆังปูนที่สร้างขึ้นมาใหม่
เออขึ้นมาใหม่
นี่ก็ยังเป็นไม้เดิมอยู่นะครับท่านผู้ชม
ไม้เดิมเนี่ยหมดเลยเนี่ยไม้สักทั้งนั้น
เสา
เสา
ยกเว้นยกเว้นแผ่นแผ่นเมทัลชีตอย่างเดียว
เออยกเว้นแล้วก็เราลื้อเราลื้อไปอย่างก็แผ่นสังกะสีอ่ะมันก็ผุพังไป
อ๋อ สังกะสีจะผุ
ผุพังแล้วนี่ก็เอาไม้ชีตมาใส่
หลายรุ่นแล้วสิอย่างนั้นอ่ะ ครับ นี่ครับดูหน้าจั่วหน้าจั่ว ไม้สักทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม
ดูเห็นไหมหน้าเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ เขาไม่มีตะปูเลยใช่ไหมฮะ
ก็เจาะใส่มีตะปูเลยใช้เดือยทั้งนั้นเนี่ย
อ๋อ นั่นน่ะเห็นไหมแย่แย่เขาเป็นเดือยเป็นรูเจาะเจาะร่อง
น่าจะเป็นเดือยนะ เจาะเป็นรูเป็นร่องแล้วไม้เสียบ ไอ้ไอ้ขอรัดเสา
แต่ตัวยึดตัวยึด
ตัวยึดไอ้ไอ้อย่างนู้นก็ใช้เดือยเดือย
อันนี้ตัวผังผังผังยึดเนาะ
อ่าผังยึด
อ๋อจะเห็นได้นะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ เป็นหัวไม้เป็นเดือย พอพอไม้โผล่มาเขาก็ใส่เดือยไว้
เนี่ยเขาทำอย่างนั้นทั้งนั้นเนี่ย
ครับ
เนี่ยเหมือนกันศาลาก็เหมือนกันศาลาใหญ่ ทำเหมือนกัน
อันนี้คือรูป
อันนี้นี่หลวงปู่นี่ไอ้นี่นี่ไอ้ไอ้ของที่เขาสร้างขึ้นมา
หลวงปู่มากเนี่ย อ๋อวัตถุมงคล
วัตถุมงคลเนี่ย
อันนี้ก็หลวงปู่ตอนหนุ่มเหรอ
อันนี้อันนี้เอออันนี้รุ่นสองอันนี้สองไอ้ไอ้ลองลองจาก หลวงปู่
อ๋อองค์ลองลอง ลองเจ้าวาด
อ่าลองเจ้าว่า
ลองหลวงปู่
มาพอพอหลวงปู่แกเสียก็ที่เป็น
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอะพิมพ์สมเด็จของสามสามเหลี่ยม หน้าผมแม่ของหลวงปู่แกทำมา
อ๋อเป็นรุ่นแรกหรือรุ่นไหน
อ่าแล้วแม่รุ่นแรกเลย
เหรอ
นะแล้วเดี๋ยวนี้
รุ่นแรกนี่มีทำอะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยวนี้โอ้โหเดี๋ยวนี้หาไม่ได้อะ
ไอเนี้ยนะ
นะเดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้ว
แล้วแล้วทำอย่างอย่างเดียวนี่หรือว่ามี
ก็ทำอย่างก็ก็ก่อนเขามีเยอะก่อนเขามีเยอะเลย
ควบคู่ไหมอย่างอื่น อ๋อแต่แต่เรามีรูป
เรามีรูปให้ดูที่ว่าสมเด็จเนี่ยสมเด็จ
ไว้ให้ดูแค่นี้ สมเด็จนี่ของหลวงปู่สร้างใช่ไหม
เนี่ยหลวงปู่สร้าง แล้วชานหมากแล้วก็กระตุดก็สร้างเยอะสร้างไปเยอะ
อ๋อ กระตุดแล้วนี่นี่นี่
อันนี้ได้ลองมาคนอุ่นนี่หลายมาหลายคนแล้วอันนี้อันนี้ก็เป็นพระครู
อ๋อ พระครูปิยะ
ปิยศิลาพร
ศิลาภรณ์ หลวงตาพัด
หลวงพัดหมดเนน
อ๋อหมวดเนน หมวดเนนนี่คือฉาฉายา
นี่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 หลวงปู่ที่แกเสียนี่รูปนี่
อ๋อรูปงาน
นี่งานหลวงปู่นี่
งานหลวงปู่ครับงานเขาเรียกงานชาปนกิจหรือว่า
อ่าหลวงปู่แบบ
งานประชุมเพลิงสังขาร
อ่าหลวงอ่า
นะครับอันนี้อันนี้จำพศได้ไหม
โอ้จำไม่ได้ต้องขอสอ จำไม่ได้
ครับนี่ครับเป็นรูปภาพงาน ชาปนกิจที่อยู่ที่วัดนี้เลย
ที่วัดนี่เลยเนี่ย พระเกจิแกอยู่นี่ที่อยู่นี่แหละ
โอ้โหครับท่านผู้ชมนี่หาดูได้ยากครับภาพแบบนี้มีภาพเดียวนี่หรือมีตรงไหนอีกครับอาจารย์โปรด
มีภาพเดียวนี่เลยเนี่ยเนี่ย
กุหอสวดมนต์ครับอันนี้เป็นหอสมุดหอสวดมนต์ ส่วนโน้นเป็นศาลา ที่เราเห็นอยู่นี่อาจารย์โปรดพามาดูนี่คือหอสวดมนต์
หอสวดมนต์
ครับ แล้วก็นี่ก็ด้านหลังนี่ก็น่าจะเป็นกุฏิเก่า
เออกุฏิเก่า
ครับนะด้านมันก็จะเหลือแต่ด้านหน้านะครับนี่
เก่า
ที่โครงเหล็กพิงอยู่นี่
มีดงมีเดือยก็ทำนี่ของเก่าทั้งหมด
อ๋อมีเดือยเห็นนะฮะตรงหัวหัวเสาจะมีเดือย
เออ ใส่
ไม่รู้ก็ไม่รู้เสียบ
มีเดือยมีรูทำแกทำทั้งนั้น
ใส่หัวไม้นะครับท่านผู้ชม
อ่า
หลวง ปู่มากบ้านวัดบางแก้วนะครับ
เออ
แล้วก็
ของที่ถ่ายที่ที่ถ่ายรูปไว้เมื่อกี้นี่แหละ
เนี่ย ของบางแก้วที่ที่ที่ ชาวประชาชนอยู่แพ้นะ
เมื่อก่อนอยู่แพเนี่ยสองปากข้างอยู่แพทั้งหมดเลยเออสองปากข้าง
สองฝากข้างเลย สมัยก่อนมันไม่แห้งอย่างนี้เนาะ
แล้วที่ถ่ายแห้งเลยแห้งแห้งเหมือนอย่างนี้แหละแห้งเหมือนเนี่ย
เหรอ พอแห้งก็ตะแคงอยู่กันแบบตะแคงเลื่อนหนุนไว้
ก็เราก็เราก็ต้องดันเข้าไปจนกว่าจะชนกัน
หนุน หนุนเหรอ
ให้ไม่ให้มันตะแคง
อ๋อเนื้อ อ๋อดันไปชิดชิดชิดกันไว้
ก็ให้มันชิดกันหน้าแพก็ชนกันเลย
อ๋อเวลานั้นก็นางมาก็ขึ้นก็ขยับกันใหม่
นะน้ำมาก็ขึ้น ขยับกันใหม่ก็ขยับขึ้นข้างคุยกัน
อาจารย์ก็เป็นคนที่นี่ตั้งแต่เกิดเลย
ก็ตั้งแต่เกิดเลย
อ่ะตอนนี้หกหกสิบเท่าไหร่
หกสิบสาม
หกสิบสาม
จ้ะ
หกสิบสามนี่ปีกุลมั้งเนี่ย
ปีกุลจ้ะศูนย์สอง
อาจารย์ท่านพระอาจารย์โปรดก็ จะพาเราไปกราบนมัสการศาลากลางน้ำครับเป็นศาลาประดิษฐานรูปเหมือนหลวงปู่มาก เดี๋ยว
ก็ขณะนี้โยมก็ได้มานมัสการหลวงปู่มากกับหลวง ท่านพระครูทูป แกกำลังกราบไหว้อยู่ มาขอพรแก
ช่องนาคบัว นี่คือบัญชี ของวัดบางแก้วนะครับท่านผู้ชม
อ่าบัญชีวัดบางแก้ว
นะครับ ธนาคาร
ออมสิน
ออมสินสาขาบารกรรม ท่านผู้ชมที่ ดูช่อง YouTube ช่องนาคบัวนี้ก็มีจิตศรัทธาอยากจะทำบุญกับทางวัดก็โอนเข้าบัญชีนี้ก่อนที่จะโอน ผมขอแนะนำให้ พูด โทรศัพท์มาคุยกับทางเจ้าวาดนะครับ
เบอร์โทร
แล้วก็ท่านพระอาจารย์โปรด เบอร์โทรท่านเจ้าวาดนะครับ พระอาจารย์น้อยเทวธรรมโมนะครับ ครับวันนี้ท่านผู้ชม ก็ได้รู้จักท่านเจ้าวาดน้อยท่านเจ้าวาดท่านพระอาจารย์น้อยเทวธรรมโมแล้วก็พระอาจารย์โปรด
สาธโล
สาธโลนะครับ เป็นเจ้าวาดอยู่วัดบางแก้วนี้แล้วก็ ประวัติความเป็นมาของศาลาเก่าและกุฏิเก่าหอสวดมนต์เก่าแล้วก็วัตถุ ทางวัดก็จะมี โครงการจะสร้างวิหารหลวงพ่อไอ้หลวงปู่มากนะครับ ในอีกไม่
เนี่ยไวๆเนี่ย
ไวๆนี่ก็ก็จะวางศิลาฤกษ์หรือว่าจะจะขึ้น
เนี่ย
ขึ้นแท่นขึ้นอะไรกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็เชิญร่วม ทำบุญบริจาคมากับ ทางวัดทางเบอร์ หมายเลขบัญชีของวัดนะครับที่ที่ลงไปนี่นะครับ วันนี้ทางช่องนาคบัวก็ขอคุณขอขอบคุณท่านเจ้าวาดมากครับแล้วก็ขอบคุณท่านพระอาจารย์โปรด
สาธุเจริญพรจ้ะ
แล้วก็ เสื้อวัดทรงวัดเจ้าที่วัดนะครับวันนี้ทางช่องนาคบัวมาก็มีเจตนาก็อยากจะบันทึกความเป็นมรกรรมไว้ ก็ให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทั่วไทยทั่ว ต่างประเทศที่เป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศอยากจะร่วมทำบุญอยากจะรู้ประวัติความเป็นมาของ บ้านบารกรรมหมู่ หมู่บ้านตำบลอำเภอมีอะไรดีๆตรงไหนทางช่องนาคบัวจะบันทึกมาวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ